ครับผมสวัสดีครับผมพรานบ้านๆครับนะ วันนี้เราก็ นะ มาซื้อตั๋วกันแล้วครับเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านครับเนี่ย เดินทัวร์มาแล้วครับบขสครับไป เพื่อน ก็ทำงานกันมาเหนื่อยแล้วครับวันนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านไปพักผ่อนบ้างครับ ไปแล้วครับ ขึ้นรถทัวร์กันเลย วันนี้แอร์เย็นฉ่ำเลยครับ คนเต็มรถเลย <laughs> คนเยอะครับวันนี้
ที่ทางเดิน
ไปเรื่อยๆเลยครับ ไปใส่นี่ไปใส่ <laughs> มีคนบ้านเดียวกันครับวันนี้ เรากลับบ้านกันครับ <laughs> นะครับกลับบ้านแล้วครับวันนี้นะมีแต่เพื่อนร่วมรบแล้วครับนี่
ครับผม
เยอะครับนี่ผ่านสมใจครับ
เดินทางไปหาครอบครัวครับ
มีแต่เพื่อนร่วมรบเราเลยครับมาพักด้วยกันครับรอบนี้ คนเยอะครับเต็มรถเลยครับนี่
ดีใจมากๆเลยครับ
นะ
การเดินทางอีกไกลเลย
ไกลเลยครับพอวันนี้ก็ขึ้นรถ
ยังไม่ได้ครึ่งทางเลย
ถึงพรุ่งนี้นั่นแหละครับ
ครับ
พรุ่งนี้เช้าถึงหมอชิดครับประมาณตี 5ครับนะ
ถ้าไม่ทันรถเช้าก็จะต้องรอรถเย็น
ต้องรอรถเย็นอีกรอบนึงครับ
ผมเวลาก็ถัดไปอีก
พอเราทำงานกันก็ประมาณเดือนกว่าๆครับเราค่อยได้กลับบ้าน
ครับ
นี่เลยก็มาหลายคนครับวันนี้ มาประมาณ เยอะครับ 7-8 คนนู่นแหละครับที่มาพักด้วยกันก็มี คนอุบลบ้างครับอุบลสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับแถวศรีสะเกษก็มีครับนะต่างคนต่างที่แหละครับแต่ว่าลงมาทำงาน ที่เดียวกันแหละครับคือ3จังหวัดนะครับ นะเดี๋ยวเดินทางต่อครับผม ครับเราก็ออกเดินทางแล้วครับนี่อันนี้ เวลาบ่าย 2ครับ นะ เดี๋ยวเราจะไปถึงหมอชิดกันประมาณตี 5นั่นแหละครับตี 5ของพรุ่งนี้เช้าครับ นะครับ ชีวิตกับการเดินทางครับ ก็ยังประมาณอีก 1,000 กิโลแล้วครับกว่าจะถึงหมอชิด นะ ก็1คืนแล้วครับ1คืน1คืน1วันครับเพราะว่าเรามารอซื้อตั๋วกันตั้งแต่ ตอนเช้านะครับมาถึงนี่ก็ประมาณ 6:30 ครับเมื่อเช้าเนี่ย มาซื้อตั๋วเสร็จเราก็ไปกินข้าวกินอะไรแล้วก็นั่งรอรถครับก็รถออกประมาณบ่าย 2ครับวันนี้ นะเพื่อนๆนี่นะครับบรรยากาศบนรถทัวร์ครับ คนเต็มเลยครับ วันนี้รถเต็มครับเกือบซื้อตั๋วไม่ทันครับ รถเต็ม มาเกือบไม่ทัน ตั๋วเต็มหมดครับ คนซื้อเยอะคนเดินทางเยอะครับช่วงนี้ เดี๋ยวเราก็นั่นแหละครับเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่หมอชิดนั่นแหละครับเช้าๆครับผม